สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทำการหา determinant สามคูณสาม นะคะ อย่างแรกดูโจทย์กันก่อนเลย ก็คือจงหา determinant ของเมทริกซ์ต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราเขียนหลักที่หนึ่งและหลักที่สองต่อจากหลักเดิมนะคะ ก็คืออันนี้เขียนไว้แล้ว แล้วก็ ต่อไปเราจะใช้หลักการคูณลงลบคูณขึ้นนะคะ ก็คือทะแยงลงเป็นบวกค่ะ แล้วก็ทะแยงขึ้นเป็นลบนะคะ อ่าอ่าเรามาเริ่มเลย ก็คือ คูณลงครั้งที่หนึ่งมีสมาชิกเป็น ลบสอง แล้วก็ ลบหนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็เติมบวกลงไป แล้วก็ ต่อไป คูณครั้งที่สองก็จะมี สอง ศูนย์ ศูนย์ นะคะ คูณครั้งที่สาม จะมี สาม หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ต่อไปเราไปดูที่คูณขึ้น ก็จะมี คูณครั้งที่หนึ่งก็จะ อย่าลืม ใส่ลบไว้ก่อนเลย ก็จะเป็น ศูนย์ ลบหนึ่ง สาม ลบ คูณครั้งที่สองก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ สอง คูณครั้งที่สามก็จะมี สี่ หนึ่ง สอง ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบวก ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็นศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นแปด ข้างล่างกันบ้าง คูณกันก็จะได้แปด นี้คูณก็จะได้ศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นสาม ข้างบนก็จะเท่ากับลบแปด ข้างล่างก็จะเข้ากับสิบเอ็ด ก็จะเป็นลบแปดบวกสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับ สาม นะคะ แสดงว่า เด็ก ในข้อนี้ ก็จะมีคำตอบเป็นสามค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ